แต่วันนี้หนูได้มีโอกาสนะฮะสัมภาษณ์กับนักแสดงรุ่นใหญ่เขาร้องเพลงก็ร้องได้สักท่อนหนึ่ง
ให้ไม่ร้องสุริยนต์
ไม่เอาแล้วเพลงไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วเจริญพรอ่อนละไม้เนี่ยตอนแรกมันชื่ออะไรแม่ตั้งชื่อหนูนกลูกนกแล้วทำไมมันชื่อเจริญพรเล่าให้เขาฟังดิ
ไปนะ
ไปเจอพระ
เจอพระเดินธุดงค์มา
เดินธุดงค์มา
แล้วเขาก็บอกให้เปลี่ยนชื่อใหม่
แล้วเขาพูดที่เขาพูดกับแม่คำแรกคืออะไรเจริญพรเถอะโยมใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมล่ะมันเป็นคำอวยพรพระแม่คำพูดหนูจำได้เลยว่าที่หนูถามแม่เนี่ยว่าแม่หนูเป็นลูกแม่หรือเปล่า แม่ก็บอกว่าถ้ามึงคิดว่ากูไม่ใช่แม่มึงก็ไม่ต้องมาเรียกกูแม่แล้วก็ทะเลาะกับแม่แหละทะเลาะแบบตัดแม่ตัดลูกเลยแม่ก็พูดว่าบ้านมึงใช่ไหม บ้านมึงกูจะได้ไม่เหยียบไปเหยียบบ้านมึงให้เป็นเสนียดจันไร วินาทีนี้เป็นต้นไปมึงไม่ใช่ลูกกู ออกรถสวิฟท์วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ 7 ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปี ฟรี บริการช่วยฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2567 สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ครั้งหนึ่งในชีวิต อันนี้เป็นราย สวัสดีคนดูดิ สวัสดีคนดู
สวัสดีค่ะ
เป็น รายการที่หนูอยากจะนำเสนอเรื่องราวของคนที่อยู่รอบๆตัวหนูหรือว่าคนที่เคยร่วมงานกันมา ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยร่วมงานกันเราเคยทำอะไรด้วยกันนะครับแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมเป็นเดือนวันแม่นะครับซึ่งถามว่าหนูกับแม่เนี่ยเรารักกันไหม ตอบคนดูไม่ได้รักไหม
รัก
รักเท่าไหร่
ทำฟ้า
ทำมือยังไง
ทำฟ้า
ฟ้าเล็กจัง โอเค ก็เราก็รักกันเท่าฟ้านะครับแล้วก็ <laughs> คือเรื่องอยากจะนำเสนอมุมมองนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรื่องราวของหนูเนี่ยในวิกิพีเดียใน YouTube หรือในโซเชียลมีเดียต่างๆทุกคนสามารถ search ได้อาจจะเป็นข้อมูลจริง 80% ไม่จริงบ้างแต่วันนี้หนูได้มีโอกาสนะฮะสัมภาษณ์กับนักแสดงรุ่นใหญ่เขาเป็นนักแสดงนะให้เขาแสดงเขาร้องเพลงก็ร้องได้สักท่อนหนึ่งอะไรก็ได้
ให้ไม่ร้อง
เอาไม่ใช่หนูร้องไงหรอก <laughs> แม่ร้องดิเขาจะได้รู้ว่าหนูเนี่ยได้เสียงมาจากใคร เห็นไหมล่ะ
สุริยนต์ยำสนธยา
ตรับตับตับ
หมู่นกกาก็
ไม่รอดนตรีเลยฮะแม่ไม่รอดนตรีเลยอะหนูจะทำดนตรีให้แม่ไงเอาใหม่นะเอาใหม่นะ ขึ้นมาเมื่อตุริยน
เมื่อตุริยน
ตรับตับ
ต์ ยำสนธยา
ตรับตับ
หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง
ตรับ ตับ ตับ แทบแทบ
ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา
ทับ ทับ แทบ
จะจังอาจจะนี้
ทับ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 
เจ้า
<laughs> อะไรอ่ะดนตรีอ่ะแม่ไม่ฟังดนตรีไงแม่ไม่ฟังดนตรีแม่ไม่ฟังหนูอ่ะแม่ร้องไม่ต้องรอดนตรีด้วย
เดี๋ยว ก่อน ให้แม่หายใจก่อน
หายใจก่อนหายใจก่อนอ่ะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเสียงดีหรือความเป็นศิลปินจะเรียกว่าอาชีพเต้นกินรำกินเนี่ยหนูได้ติดตัวมาจากแม่หนูก่อนอื่นบอกกันเลยทุกคนจะทำความรู้จักและรู้จักหนูเป็นเด็กดีดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าขึ้นกว่าที่คุณเคยรู้จักในจอทีวีมากเริ่มต้น
ตุริยนต์
ไม่เอาแล้วเพลงไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เพลงไม่เอาแล้ว
ทำไมไม่บอก
ไปแล้วเพลงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ท่อนเดียวพอ
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยเหรอแค่นี้เหนื่อยเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเหนื่อยแล้วอายุอะไร80กว่าไม่น่า ยังเด็กยังเล็กอยู่ไม่น่าเหนื่อยง่ายนะเราอ่ะเริ่มต้นแม่ชื่อนางดาวเรืองนามสกุลเดิมชื่อว่าอะไรนามสกุลเดิม
นามสกุลแม่
นามสกุลยายหนูอะจันทวรใช่ไหม
นามสกุลจันทวร
ทางฝั่งพ่อเนี่ยนามสกุลอ่อนละไม้ถูกไหมไปรู้จักพ่อได้ยังไงแต่ยังอ่ะนายบุญยังอ่อนละไม้เนี่ยไปรู้จักกันได้ไง
เขาไปทำไร่
ที่ไหน
พิจิตร
แล้ว
ว่าเจอ
ใครจีบใครก่อนเราเห็นเขาหล่อแล้วเราจีบเขาก่อนหรือเปล่า
ไม่
ทำไม
แม่ให้แต่งงาน
ใครให้แต่งงาน
แม่
มันไวแท้เจอกันแต่งเลยสมัยก่อนเนี่ยผู้ใหญ่คุมถุงชนนะ รักเขาหรือเปล่า
ก็ไม่ได้รัก
เอาไม่รักเขาแต่งทำไม
ก็แม่เขาบังคับให้แต่งอ่ะ
แล้วมีลูกกันคนแรกทำไมถึงตั้งชื่อสมยศอ่อนละไม้
ไม่รู้อะ
โอเคนั่นเป็นข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงทุกคนอาจจะยังไม่เคยทราบคนที่สองชื่อสยามอ่อนละไม้ไอ้กลางทำไมถึงตั้งชื่อสยามอ่อนละไม้
กำนันก็สร้างเอง
กำนันตั้งลูกกำนันเหรอหรือลูกเราทำไมเราไม่ให้คนอื่นเขาตั้งล่ะแม่
แจ้งชื่อ
แจ้งอ๋อก็ชื่อสยามแล้วหนูเนี่ยเจริญพรอ่อนละไม้เนี่ยตอนแรกมันชื่ออะไรแม่ตั้งชื่อหนูนกลูกนก
จ้ะ
แล้วทำไมมาชื่อเจริญพรเล่าให้เขาฟังนี่
ไปนะ
แล้ว
อุ้มไปนะ
ไปเจอพระ
เจอพระเดินธุดงค์มา
เดินลงมา
แล้วเขาก็บอกให้เปลี่ยนชื่อใหม่
แม่บอกเขาว่าอยากจะให้ตั้งชื่อลูกให้ใช่ไหมแล้วเขาพูดที่เขาพูดกับแม่คำแรกคืออะไรเจริญพรเถอะโยมใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมล่ะ เนี่ยได้ยินจากปากเลยมันเป็นคำอวยพรพระแม่
ก็ไม่รู้ว่าพระธุดงค์ให้ชื่ออย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละ ไม่ใช่ชื่ออย่างนั้นมันเป็นคำอวยพรพระเวลาเราเจอพระเนี่ยนมัสการหลวงพ่อเขาก็เจริญพรเถอะโยมมันไม่ใช่ว่าใครไว้ตั้งชื่อลูกเจริญพรนะโยมนะเนี่ยทุกวันนี้หนูอายเขาเนี่ยชื่อเจริญพรตอน44แล้วเนี่ย
ทำไมอายทำไมอ่ะ
ก็แม่เอาคำพูดพระมาตั้งชื่อ
พ่อให้ชื่ออย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ชื่ออย่างนั้นมันเป็นคำอวยพรพระแม่นะรู้แล้วนะรู้แล้วนะที่มาของหนูเนี่ยว่าเจริญพรเถอะโยมเนี่ยมันมาจากไหนดีนะไม่เอาว่าชื่อว่าเจริญพรเถอะโยมอ่อนละไม้นี่ดีนะแค่เอาเจริญพรมาคำเดียวเนี่ย อ่ะก่อนอื่นวันนี้เราคุยกันแบบปกติอย่าด่าสัญญาก่อน อย่าด่าอารมณ์ขึ้นไปจี้จุดอะไรอย่าด่าเข้าใจไหมสัญญาดีๆจำดีๆ
เอาสัญญาสัญญา
อย่าด่ารู้แหละว่าตัวเราพอได้นะใช่ไหม แม่กับย่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ถึงทิ้งลูก
ทิ้งลูกเราไปทิ้งใคร
แม่ทิ้งลูกโกะ
ไว้ไหน
โรงพยาบาล
ทิ้งทำไม
ไม่อยากได้
นี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมนี่แหละไม่อยากได้ทำไมถึงไม่อยากได้บอก
อยากได้ลูกผู้หญิง
ได้ผู้ชายมาสองคนแล้วหมอเขาบอกผู้หญิงผู้ชาย
เขาบอกว่าผู้หญิงก็ดีใจ
อุ้ยหมอเขาบอกผู้หญิงดีใจแล้วไปรู้ตอนไหนเป็นผู้ชาย
อาบน้ำ
อาบน้ำมันเล็กแท้วะตอนแรกหมอบอกว่าคุณดาวเรืองคุณได้ลูกผู้หญิงนะก็ดีใจเลยเพราะว่าเราอยากได้ลูกผู้หญิงทำไมถึงอยากได้ลูกผู้หญิง
ดีใจ อยากได้ไว้หุงข้าว
หุงข้าวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอนคือคนสมัยโบราณเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้ามีลูกผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงมันจะดูแลพ่อแม่ถ้าผู้ชายเดี๋ยวแล้วมันมีเมียแม่ก็ไปกับเมียถูกไหมก็อยากได้ลูกผู้หญิงสุดท้ายหมอบอกว่าคุณดาวเรืองคุณได้ลูกผู้หญิงนะคะดีใจไหม
ดีใจ
สรุปเป็นผู้ชายแล้วแม่ก็ทิ้งหนู
ทิ้ง ไม่อยากได้
แล้วหนูกลับมาอยู่บ้านได้ยังไง
ก็ย่าเขาไป รับมาเลี้ยง
ก็เลยได้รับการเลี้ยงดูจากย่ามา
ใช่
ถูกไหมทีนี้ย่าหนูจะบอกคุณผู้ชมอย่างว่าหนูกับย่าเนี่ยชื่อย่ารับอ่อนละไม้คือย่าหนูเนี่ยจะเป็นคน spoil หนูตั้งแต่เด็กสอนหนูให้หนูเรียกแม่อย่าให้เรียกแม่ให้เรียกว่าอะไร
เรื่อง
อีเรือง เพราะฉะนั้นหนูจะเป็นเด็กที่เรียกแม่ว่าอีเรืองมาตั้งแต่เด็กอันนี้เรื่องจริงนะครับจนโตมาจนมาเข้าวงการนะฮะก็ขอรัดไปแล้วกันนะคือตอนเด็กต้องบอกกับแม่ว่าชีวิตเราลำบากนะแม่นะ
ลำบาก
สมัยก่อนแม่ขุดหลุมผักหลุมเท่าไหร่อธิบายให้ฟังหน่อยหนูแล้วหนูพูดไปมันเป็นเหมือนข้อมูลเป็นเท็จหรือเปล่า
หลุม50 ตังค์
สมัยก่อนหลุม50 ตังค์พ่อเมามาแล้วตีแม่ไหม
ตี
ตีแล้วตอนแรกเราสองคนพยายามจะทำเพื่อให้พ่อเนี่ยเลิกกินเหล้าถูกไหมไปวัดอะไรนะที่เราได้ยาสั่งมา
จำไม่ได้
แม่จำได้ไหมที่เราเอายาสั่งมาให้พ่อกินอ่ะไปหยอดในขวดเหล้าอ่ะแล้วสุดท้ายเชื่อหรือไม่ครับพ่อหนูเลิกกินเหล้าไปอาทิตย์หนึ่งดีใจกันสองคนแม่ลูกอุ้ยพ่อเราเลิกกินเหล้าแล้วสุดท้ายหลังจากอาทิตย์นั้นพ่อกลับมากินหนักกว่าเดิมแม่ก็เลยประชดด้วยกัน
กินเหล้า
แม่ในเมื่อกูให้มึงเลิกมึงไม่เลิกกูกินมึงเลยก็กินเลย
กินเลย
แต่ที่ต่างคนต่างกินก็เมาตีกันที่ไหนปวดหมดตอนนั้นพ่อไอ้จ๊อบเนี่ยพี่ชายคนโตมาอยู่กรุงเทพและพี่ชายคนกลางพ่อไอ้นี่ไอ้อาร์ตไปอยู่ไหน
ฮ่องกง
ฮ่องกง ฮ่องกงนี่ออกต่างประเทศเหรอ
ไม่ใช่แต่คุก
ในคุก <laughs> เมื่อกี้นี้นะครับ สังเกตไหมเสียงฝนตกนะฮะเราสัมภาษณ์อยู่ใต้ต้นชุมแสงแล้วฝนมันตก ก็ไม่อยากให้แม่ไม่สบายก็เลยย้ายเข้ามาในโรงเรือนนะฮะในโรงเรือน cactus มาพูดถึงความลำบากตอนเด็กแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าชีวิตระหว่างที่หนูกับแม่อยู่กันเนี่ยมันลำบากแค่ไหน
โอ้ ไปเกี่ยวข้าว
ที่ไหน
เกี่ยวข้าวอยุธยา
แม่รับจ้างเกี่ยวข้าวไร่เท่าไหร่
มันถูกมากเลยอ่ะ
75หรือ100กว่า125ไร่ถึง 400 ตารางวานะน่าจะ100 กว่าบาทใช่ไหม
งานละเท่าไหร่ก็ไม่รู้มันถูกมากเลยอะ
โอเคเข้าใจมันนานแล้วจำไม่ได้แล้วแต่ว่า
จำไม่ได้
<coughs> เราสองคนแม่ลูกเนี่ยจะเหมือนจะว่าเจ้าเล่ห์ก็เจ้าเล่ห์นะแม่ก็จะเดินไปหาเขาเรียกอะไรปลาตกคลักปะเขาเรียกอะไรมันเป็นแอ่งหรือว่าอะไรใช่ไหม
ปลาตกคัก มันเป็นแอ่งแล้วก็ไปย่ำแล้วก็จับมาช่อนมาทำใส่เกลือกินไปเกี่ยวข้าว
คือหนูไปเกี่ยวข้าวกับแม่เนี่ยแม่เขาจะไปเกี่ยวตรงที่ปลาตกคลักหนูอ่ะจริงๆแล้วอาชีพหลักก็คือไปจับปลาถูกไหม
ใช่
สมัยก่อนจับหมดนะแม่นะอะไรที่มีชีวิตนี่จับมาหมดนะกินได้นะเต่าเต่าหอยปูปลาอะไรที่มีชีวิตกินหมด
หมด กินหมด
เนี่ยนี่คือเป็นที่มาของคำว่าบางคนเขาถามหนูแม่ว่าหนูไม่กินอะไรบ้าง
ก็ปูนากบเขียด
คางคกกินไหม
ไม่กิน
แม่ไม่กินหนูกินไหม
ไม่กิน
กินดิตอนพ่อให้หนูจับคางคกไงคือหนูก็เลยบอกทุกคนว่าหนูกินทุกอย่างยกเว้นพ่อกับแม่หนูไม่กินแค่พ่อกับแม่
กินไม่ได้
<laughs> คือตอนเด็กๆอ่ะมันลำบากแม่เล่าถึงตอนเราไปรับจ้างเลี้ยงเป็ดไปรับจ้างปู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายถูกปะ
นั่นนะ ใช่
แล้วไง
จ้างทุกอย่างอะ
รับจ้าง
กลดินกล ยะขาวาละ6 สลึง
ยาคา
พอฝนตกว่าเก็บหมดแล้วไม่หมดก็เขาก็พอมาขึ้นมาก็ให้ไปกลใหม่แล้วก็ไม่ได้ตังค์
สมัยก่อนก็ยังมีโกงกันสมัยนั้นก็มีอ่ะ
มี
เหรอ
บ้านคนรวยอ่ะ
แล้วแม่เขาบอกว่าแม่ขุดอะไรขุดคูน้ำอ่ะหรือว่าอะไรเขาเรียกคลองอะไร
อ๋อของมาช้อนอ่ะ
คลองแมงกะชอนเป็นยังไงไปรับจ้างเขายังไง
นี่ มันวาละ29 บาท
ขุดวาละ29 บาท
19 บาท
19 บาท
ไม่ใช่29
วาละ 19 บาทได้มากี่วา
9 บาท 10 วา15 วา
เต็มที่
เต็มที่เลย
ก็
นะ
ประมาณนั้นหลายคนถามว่าเฮ้ยแม่หนูเป็นผู้หญิงเนี่ยทำงานเป็นคนที่ทำงานนอกบ้านเหรอใช่ครับหลักฐานนะฮะร่องรอยอารยธรรมเอาชูมือมาสองข้าง กลางตึงๆกลางดีๆเอาให้ตึงๆตึงเป๊ะตึงที่สุด
มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันแข็งอ่ะ
<laughs> เนี่ยสังเกตคุณผู้ชมดูนะเนี่ยอันนี้คือ นิ้วหักนิ้วงอนี่คือเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นผู้หญิงยิงเรือที่แบบว่าทาผิวทาครีมแต่งหน้าเคยแต่งหน้าไหมชีวิตเนี้ย
ไม่เคย
<laughs> นี่คือนิ้วเนี่ยคดงอหักสังเกตว่านิ้วแม่กับนิ้วหนูเนี่ยจะคล้ายๆกันข้างนู้นล่ะออกข้างขวาถนัดข้างขวานะแล้วก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่บอกว่าหลายคนถามว่ามือแม่เนี่ยทำไมนิ้วโป้งมันฉีกออกมาอย่างนี้เล่าเหตุการณ์นิ้วโป้งฉีกนี้หน่อย
ขุดดินกำดำหัว
ไม่ใช่สิที่แม่เอามือรับ
อ๋อ
ข้างไหน
นี่ครั้งนี้
ข้างโน้นข้างโน้นโทษทีโทษทีเหตุการณ์เป็นยังไงให้เล่าฟังนี้
ตีกัน
ใครตีใคร
พ่อตีแม่
ใช่พ่อตีพ่อไอ้นิวหนูอยู่ในเหตุการณ์แม่จะมาโกหกได้ไงล่ะที่พ่อเขาเจ้าด้ามจอบตีพี่หยามอะแล้วแม่มือรับถูกไหม
คงงั้นมั้งจำไม่ได้แล้วอ่ะ
<laughs> คืออันเนี้ยแม่หนูอะเคยเนี่ยสังเกตว่ามันจะห่างนี้มือจะห่างก็คือพี่ชายคนกลางที่แม่บอกว่าไปเที่ยวต่างประเทศนั่นแหละก็คือเขาตัดพ่อตัดลูกกันแล้วก็แอบเข้ามาบ้านมากินข้าวแล้วทีเนี้ยคนโบราณก็แบบมึงอย่าเข้ามานะมึงมากูจะตีมึงพ่อก็ตีพี่ชายด้วยด้ามจอบแล้วก็แม่เอามือรับนิ้วโป้งก็มันก็เนี่ย
หัก
หักเนี่ยฮะ หักเลยนะอันนี้หักเลย
โอ้ย
นั่นแหละก็ชีวิตก็มาถึงครั้งหนึ่งในชีวิตหนูเคยเป็นลิเกถูกไหมแล้วหนูก็ส่งตังมาให้แม่ซื้อที่ซื้อวัวถูกไหม
ต้อง
เล่าให้ฟังหน่อยว่าหนูส่งตังมาให้แม่ซื้อวัวซื้อที่ยังไง
ก็หลายตัวขายงัวซื้อนาได้4 ไร่
งัวชื่ออะไรบ้างงัวชื่ออะไรบ้าง
มันนานแล้วอ่ะ
จำไหมอีแดง
แดงแล้วก็
อีนวล
นวลแล้วก็ไอ้
เขียว
เขียว
ใช่ไหมสาม
ไอ้แหวน
อีแหวนอีแหวนมีแหวนอีตัวไหนที่ไม่ได้ลูกแฝดนะแม่ที่มันได้ลูกแฝดอ่ะ
อีแม่เท่าอ่ะ
อีแดงวะอีแดงหรืออีเขียว
อีแหวนที่ผิดคนน่ะ
อีแหวนที่ฟิตคนหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าช่วยขึ้นคาซัมไตเติ้ลนะอีแหวนที่ฟิตคนก็คือเป็นวัวชื่อแหวนและมันควิดนะมันไม่ใช่ฟิตนะควิดนั่นก็คือจุดหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตหนูคิดว่าหนูจะจบชีวิตด้วยการเล่นลิเกเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นมันก็มีตังค์นะแม่นะซื้อวัวซื้อนาได้คนสมัยก่อนมันก็แบบ มีบ้านเป็นของตัวเองมีที่เป็นของตัวเองมีวัวเลี้ยงอะไรเงี้ยไม่ต้องรับจ้างเขาจนระหกเลเร่ร่อนเข้ามาในเป็นวงการบันเทิงช่วงนั้นก็พี่ชายหนูนะฮะพ่อไอ้จ๊อบเนี่ยทำงานอะไรอยู่
ทำทอง
ทำทองเป็นช่างจิวเวลรี่สมัยก่อนต้องบอกว่าพ่อของไอ้จ๊อบเนี่ยพี่ยศเนี่ยเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงหลักของครอบครัวนะพี่ยศเนี่ยหนูไม่มีตังเรียนเวลาน้องชายคนกลางไปตีเขาพี่ชายคนโตก็จะต้องโอนตังมาให้นะครับทำทองเพราะตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะคือส่งบ้านอะส่งบ้านได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่พี่หยามอะนิ้วขาด
อ๋อเขารวมกันไปซื้ออดอนเถน ยศเขารวมกันไปซื้อ รถลูดอ่ะ
รถรูดข้าว
รถยัดข้าวอ่ะ
สมัยก่อนคือเวลามันจะต้องมีโรงสีมีอะไรต้องรูดข้าวแต่อันเนี้ยเขารวมตัวกันไปซื้อรถรูดข้าวแล้วก็พอได้มาแล้วทำไง
ก็ให้น้องไปยัดข้าว
ก็คือยัดข้าวใส่ไปแล้วมันจะสีมาเป็นเม็ดถูกป่ะ
ก็เอาข้าวยัดแล้วก็ไอ้เครื่อง ยัดข้าวมันบดนิ้วขาด
ตอนนั้นพี่ยศเสียตังค์กับเรื่องราวของการนิ้วของพี่ชายคนกลางนิ้วขาดเนี่ย พ่อไอ้จ๊อบหรือพี่ยศคนพี่คนไทยคนโตเนี่ยเสียเงินเยอะไหม
เยอะ
เสียประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ก่อน
หลักแสนนะตอนแรกก็จะต่อนิ้วแต่นิ้วเนี่ยมันเละหมดเลยถูกไหม
มันเน่า
มันเน่า
เหลือ7 นิ้ว
ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยหนูเข้ามาในวงการบันเทิงพี่ยศก็มาบอกแม่เพื่อจะไปลงทุนทำคือต้องบอกกันว่าพ่อน้องจ๊อบเนี่ยพี่ชายคนโตหนูเนี่ยก็พยายามจะลงทุนทำนู่นนี่นั่นก็ให้แม่มาขอตังค์น้องแม่ขอหนูไปกี่ครั้ง
หลายครั้งกันน่ะ
หลายครั้งจนสุดท้ายครั้งหนึ่งในชีวิตไม่รู้มีคนเชื่อหนูหรือเปล่านะหนูเคยตัดแม่ตัดลูกกันจริงไหม
จริงๆก็เอาเงินมาให้แต่พี่ชายน้องหาได้ก็เอาไปให้พี่ชายแต่พี่ชายไปทำอะไรก็ไม่รู้
เหตุการณ์เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย ก็มันก็มีคำถามที่หนูเกิดขึ้นว่าณตอนนั้นหนูก็ถามแม่ว่าแม่รักหนูไหมแล้วก็ทะเลาะกับแม่แหละทะเลาะแบบตัดแม่ตัดลูกเลยแม่ก็พูดว่าหนูจำประโยคได้แม่บอกว่านี่บ้านมึงใช่ไหมบ้านมึงกูจะได้ไม่เหยียบไปเหยียบบ้านมึงให้เป็นเสนียดจันไรแล้วก็ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปมึงไม่ใช่ลูกกูกูตายไม่ต้องมาเผากูแม่จำคำพูดได้ไหม
ได้
แม่เคยพูดกับหนูประโยคนั้นด้วยความที่เราก็เป็นคนที่แข็งแกร่งหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองพอได้เหมือนกันนะฮะกับการเดินออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ12 13จนวินาทีนั้นน่ะแม่ตัดลูกคือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าหนูน้อยใจแม่แม่หันมองหนูแล้วหนูจะบอกกับแม่ให้ฟังหนูไม่เคยพูดที่ไหนหนูน้อยใจแม่ว่าหนูทำงานหาเงินทุกวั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 นเหน็ดเหนื่อยดูแลลูกหลานดูแลครอบครัวทุกอย่างเข้าบ้านมาตี 5หนูจำได้เลยหนูไปตลาดปัฐวิกรณ์ไปซื้อกับข้าวมาหวังว่าจะทำน้ำพริกให้แม่วันนั้นอาทิตย์จะต้องไปอัดรายการวิก07เดี๋ยวตื่นมาทำกับข้าวให้แม่กินกินข้าวกับแม่แล้วเดี๋ยวอัดรายการต่อคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหนูทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแม่กินข้าวแม่เรียกไอ้ใหญ่กินไอ้ใหญ่กินข้าวไอ้ใหญ่ไม่กินคือพ่อไอ้จ๊อบเนี่ยพี่ยศเนี่ยมึงก็ไม่กินกูก็ไม่กินเนี่ยนี่มันคือจุดเรื่องราวของความน้อยใจเขาเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียวหนูก็เลยบอกว่าอ้าวแม่หนูอดหลับอดนอนหนูไปซื้อกับข้าวมาทำให้แม่กินเนี่ยพี่ยศไม่กินทำไมแม่ถึงไม่กินตามเขาก็เดี๋ยวมันหิวมันก็กินแม่แค่มากินกับหนูแล้วหนูจะไปอัดรายการแล้วแต่แม่ไม่กินหนูก็บอกแม่คำพูดหนูจำได้เลยว่าที่หนูถามแม่เนี่ยว่าแม่หนูเป็นลูกแม่หรือเปล่า แม่ก็บอกว่าถ้ามึงคิดว่ากูไม่ใช่แม่มึงก็ไม่ต้องมาเรียกกูแม่ก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันเรื่องราวใหญ่โตจนมาเป็นวลีที่แบบว่านี่บ้านมึงใช่ไหมถ้าบ้านมึงกูจะไม่เหยียบให้เป็นเสนียดจันไรมึงกับกูไม่ใช่แม่ลูกกันกูตายไม่ต้องมาเผาผีกูนั่นคือประโยคที่แม่พูดกับหนูแล้วแม่ก็กลับบ้านอ่างทองไป1 ปีที่หนูไม่ได้กลับบ้านแม่รู้ไหมว่ามันทรมานมากแค่ไหน
ไม่รู้แม่ไม่รู้
หนูโดนทำร้ายจากคนที่แบบเคยรักหนูเคยเมตตาหนูแม่ไม่รู้หรอกว่าหนูเจออะไรมาบ้างแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าวันหนึ่งอ่ะคนที่เป็นแม่คนเขาก็ยังรักลูกอยู่เสมอแต่เพียงแต่ว่าเราก็มีอีโก้พอสมควรจนวันหนึ่งหนูรู้สึกหนูไม่ไหวแล้วสิ่งที่หนูต้องการที่สุดคืออ้อมกอดของแม่หนูโดนทำร้ายหนูอยู่ตัวคนเดียวหนูโดดเดี่ยวหนูโดนกลั่นแกล้งสารพัดหมดเงินหมดทองโดนโกงนู่นนี่นั่นแล้วหนูก็กลับบ้านไปหาแม่ตอนเช้าแม่จำได้ไหมแม่ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วหนูก็ก้มกราบเท้าแม่แล้วหนูก็บอกว่าแม่หนูขอโทษหนูจะบวชให้แม่หนูถามแม่ว่าหลังจากที่เราห่างกันเนี่ยแม่เคยโกรธหนูบ้างไหม
ไม่โกรธแล้วลูกแม่ก็นึกถึงทุกวันไงไงก็คือลูก
1 ปีมันเหงานะแม่แม่เหงาไหม
เหงา
คืออยากจะบอกว่า1 ปีที่หนูไม่ได้กลับบ้านหนูอยู่ตัวคนเดียวแล้วหนูต้องต่อสู้กับอะไรก็ไม่รู้หนูถึงบอกทุกคนไงว่าตราบใดที่คุณยังมีแม่คุณดูแลเขาให้ดีแล้วก็อ้อมกอดของใครก็ไม่เกินอ้อมกอดแม่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใหญ่มากมายอะไรแต่มันก็อบอุ่นมันทำให้เราพร้อมที่จะมีกำลังแล้วก็ต่อสู้ไปทุกวันนี้หนูตั้งเป้าว่าแม่ว่าหนูจะไม่ตายก่อนแม่ ถูกไหมหนูก็อยากอยู่ดูแลแม่ไปแหละหนูได้ไปนั่งกินข้าวกับแม่พาแม่พาหลานไปกินซีฟู้ดไปกินอะไรกัน อ่ะโอเคตอนนี้เราดราม่ากันมาเยอะแล้ว <laughs> จะถามแม่ว่าแม่เห็นหนูวันนี้แม่รู้สึกยังไง
หนูลำบาก ลำบากมากต้องหากินเลี้ยงครอบครัวแม่ก็ห่วงสุขภาพให้ พักผ่อนเยอะๆ
แล้วมาถึงทุกวันนี้ที่แม่เห็นหนูมีโรงเรือนมีครอบครัวมีหลานที่มันเรียนจบแล้วแม่ยังห่วงอะไรอีกไหม
ไม่ห่วงแล้วก็ห่วงหนูคนเดียวอ่ะหนูให้รักสุขภาพให้
<laughs>
พักผ่อนเยอะๆกลัวเขาเป็นอะไรไป แล้วแม่จะอยู่กับใครอ่ะ
รู้แล้วหนูก็สัญญากับแม่ไงหนูจะไม่ตายก่อนแม่แล้วรักลูกป่ะ
รัก
รักลูกต้องทำยังไงคนรักกันก็ทำยังไงไม่ใช่รักฟ้า
รักฟ้า
เขาทำยังไงคนรักกันเขาทำยังไงหอมนกด้วยหอมคางด้วย
โอ้ย
อ่ะก่อนท้ายรายการนะจะถามแม่ว่าอันเนี้ยซีเรียสละหนูทำบ้านน็อกดาวน์ไว้แม่เมื่อไหร่แม่จะมานอนตอบ
ยังไม่รู้เลย
เมื่อไหร่แล้วจะทำเพื่ออะไรจะให้หนูทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อแม่
ก็รู้ <laughs> แล้วเมื่อไหร่แม่จะมานอน ท้ายนี้ก็มันเป็นเดือนแห่งความรักของการที่เรามีแม่เราต้องรักแม่ถูกไหมแม่แม่อยากจะพูดถึงลูกๆที่ทั้งประเทศเลยทุกคนที่ดูอยู่แม่อยากรู้สึกยังไงว่าคุณเป็นแม่เนี่ยจริงๆแล้วรักลูกไหม
รักทุกคนลูก
ใช่ไหม
จ้ะ
เป็นแม่รักลูกทุกคน
ก็ห่วงทุกคน
เนี่ยหนูถึงบอกว่าบางทีบางครั้งนะฮะมันมีแค่บางคนแค่มีม่านบางๆกั้นอยู่ว่าระหว่างว่าเฮ้ยเขินไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกแต่หนูจะบอกว่าพูดเถอะทำเถอะเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเราแม่เราหรือพ่อเรานอนอยู่ในโรงแล้วเราบอกไปเคาะโรงแม่กินข้าวนะพ่อกินข้าวนะหนูจะรักแม่หนูจะเป็นคนอย่างนั้นหนูจะเป็นคนอย่างนี้หนูไม่รู้ว่าเขารับรู้หรือเปล่าหนูไม่รู้เขาได้เห็นหรือเปล่าเนี่ยหนูถึงบอกว่าคำว่าแม่ยังไงเขารักลูกครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนทำซะในโอกาสที่ยังมีโอกาสได้ทำอยู่นะครับไม่ใช่ว่าพอเขาตายจากโลกนี้ไปแล้วเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาได้รับรู้ถึงความรักที่เรามีจากเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นรักกันบอกกันรักกันกอดกันรักกันหอมแก้มกัน แม่ รักแม่นะ หอมนกด้วย หอมเอานกมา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  ขอบคุณทุกคนนะครับก็ใครที่มารับชมนะครับใน EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกด Subscribe ด้วยถ้าคุณรักแม่นะครับรีบบอกครับก่อนที่จะไม่มีโอกาสก็ขอให้ทุกคนนะฮะสุขสันต์ในวันแม่แล้วก็สุขสันต์แห่งเดือนของความรักแม่แต่จริงๆผมบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะแค่สิงหาหรอกครับที่เราจะรักแม่เรารักแม่เราดูแลแม่ได้ตลอด24ชั่วโมงและทุกๆวันในทุกๆปี ใช่ไหม
ใช่
ลาคุณผู้ชมก่อนพบเดี๋ยวแม่พูดตามหนูนะพบกันใหม่
พบกันใหม่
กับ
กับ
รายการ
รายการ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
EP หน้า
EP หน้า
จะเป็นใคร
จะเป็นใคร
เจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พูด 5 4 3 2 action
บ๊ายบาย
สั้นแท้ ออกรถสวิฟท์วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ 7 ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปี ฟรี บริการช่วยฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนน นสูงสุด 99 เดือน วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2567 สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th.